เส้นทางการเป็นแชมป์ของน้องแอ้มดวลเพลงชิงทุนในสมัยที่1ถึง10ในแมตช์แรกนั้นน้องแอมต้องพบกับนนท์ดวลเพลงชิงทุนผู้ครองบัลลังก์แชมป์มาแล้วกว่า 45 สมัย เรียกว่าเป็นงานยากตั้งแต่ครั้งแรกที่ก้าวเท้าเข้าสู่รายการไก่รองบอลที่ดูเผินๆเหมือนจะมาเป็นเพียงบันไดอีกขั้นหนึ่งเพื่อให้แชมป์เก่าได้ไต่เต้าขึ้นเป็นแชมป์สมัยที่ 46 ก่อนจะสร้างปรากฏการณ์พลิกล็อกอย่างเหนือความคาดหมาย ในครั้งนั้นแอมเลือกเพลงคอยทางที่นางรองเพื่อปะทะกับแชมป์ที่ใช้เพลงฮักสาวอิเล็กโทนการป้องกันแชมป์ของนนท์และการท้าชิงของแอมขับเคี่ยวกันอย่างเมามันงานนี้เรียกได้ว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบใครเพราะต่างคนต่างก็มีเทคนิคที่ดีมีพรสวรรค์ในการร้องที่ดีมีเนื้อเสียงที่ดีแต่มีเพียงจุดเดียวที่เป็นจุดแตกต่างระหว่างสองคนนี้นั่นก็คือความสดและความอ่อนล้าน้องแอมที่เข้าร่วมรายการเป็นสมัยแรกต้องเรียกได้ว่าเต็มไปด้วยพลังงานมากมายส่วนนนท์นั้นกรำศึกมาอย่างยาวนานกว่า 45 สมัยมีความล้าอย่างเห็นได้ชัดทำให้แอมเฉือนชนะไปได้พร้อมคว้าชัยมาครอบครองโค่นแชมป์สูงสุดของรายการพร้อมสร้างเส้นทางของตัวเองยึดมงกุฎสถาปนาตนเป็นแชมป์สมัยที่ 1 ในสมัยที่ 2 แอมต้องพบกับสาวแม่บ้านอารมณ์ดีอดีตหมอลำนกน้อยที่มาหาทุนเพื่อสามีสุดที่รักที่มีโรคประจำตัวอย่างคุณนงรักวรดิตหรือคุณนงอายุ 47 ปีจากจังหวัดชลบุรีในการป้องกันครั้งนี้แอมยังเป็นช่วงปรับตัวส่วนคู่แข่งนั้นสามารถถ่ายทอดเพลงออกมาได้ดีทีเดียวเพียงแต่เรื่องพลังเสียงนั้นที่ต้องการความหนักแน่นมากขึ้นกว่านี้ส่วนแอมใช้พรสวรรค์รังสรรค์เทคนิคที่เหนือกว่าคว้าแชมป์สมัยที่ 2 อย่างไม่ยากเย็น สมัยที่ 3 แอมต้องพบกับคุณพงษ์พัฒน์เพชรรือชาหรือคุณเบียร์อายุ 29 ปีจากจังหวัดชัยภูมิเสาหลักของบ้านที่มาแข่งเพื่อหาเงินทุนรักษาคุณพ่อศึกเพลงช้าแอมเลือกเพลงกอดคนนอกใจไว้ป้องกันบัลลังก์ส่วนผู้ท้าชิงส่งเพลงมันแปลว่าฮักหมายมั่นปั้นมือว่าจะล้มแชมป์ซึ่งเบียร์จากภาพรวมถือว่าเป็นคนใช่คนหนึ่งแต่ยังขาดพลังเสียงและตัวโน้ตบางตัวที่ยังเก็บได้ไม่เป๊ะจึงพลาดท่าถูกพรสวรรค์และความสดใสของน้องแอมเล่นงานและคว้าชัยในสมัยที่ 3 ไปได้เรียบร้อย ในสมัยที่ 4 แอมต้องพบกับคุณอดิศรรักพิรมหรือคุณโอ๊ตอายุ 23 ปีจากจังหวัดปราจีนบุรีหนุ่มกตัญญูดีกรีนักเรียนทุนพระราชทานเข้าแข่งขันเพื่อหาทุนการศึกษาให้น้องและดูแลแม่ครั้งนี้แอมใช้เพลงฝากเพลงถึงยายเพลงที่ทำให้แอมแจ้งเกิดบนแอป TikTok คุณโอ๊ตผู้ท้าชิงใช้เพลงพบรักปากน้ำโพในครั้งนี้หากโอ๊ตไม่พลาดการออกเสียงในการร้องเพลงแอมคงลำบากส่วนของแอมนั้นที่ร้องมาดีทั้งหมดสื่อสารเพลงดีอารมณ์ได้แต่ด้วยเพลงกินใจทำให้แอมแอบเผลอจะร้องไห้ต้องพยายามกลั้นน้ำตาและร้องไปด้วยประคองตัวเองจนจบเพลงและคว้าชัยชนะพร้อมคำชมของกรรมการว่าแอมกำลังพัฒนา ในสมัยที่ 5 แอมต้องพบกับคุณประยุทธ์มั่นโพทองหรือคุณยุทธอายุ 58 ปีจากจังหวัดสุพรรณบุรี เจ้าของกิจการบ้านลมที่ล้มเพราะโควิด -19 เพื่อหาเงินทุนนำไปใช้หนี้และกลับมาพลิกฟื้นกิจการอีกครั้ง ครั้งนี้คุณประยุทธ์ทำเอาแอมต้องตั้งสติ เพราะผู้ท้าชิงถ่ายทอดออกมาได้อย่างสมบูรณ์และมีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์อีกทั้งเลือกเพลงเหมาะกับตัวเอง แต่แอมในครั้งนี้เก็บทุกเม็ด อีกทั้งถ่ายทอดเรื่องราวได้ดีในเพลงเปรต จนทำให้คนที่แม้ไม่เคยฟังเพลงนี้มาก่อน สามารถเห็นภาพของเพลงเพียงครั้งแรกที่ได้ฟัง แอมเฉือนชนะ 2-1 เสียง ครองแชมป์เป็นสมัยที่ 5ในสมัยที่ 6 แอมต้องพบกับสิริพรบัวคลี่หรือคุณนิด อายุ 50 ปีจากจังหวัดนครสวรรค์ คุณแม่หัวใจแกร่งที่ทำทุกอย่างเพื่อลูกเข้าแข่งขันเพื่อหาเงินทุนใช้หนี้จุนเจือครอบครัว ในครั้งนี้แม้หัวใจของผู้ท้าชิงจะแข็งแกร่ง แต่ในการแข่งขันยังมีความแตกต่าง ก่อนที่แอมจะคว้าชัยมาได้อย่างไม่ยากเย็น ในสมัยที่ 7 ศึกหนักอีกครั้งของแอมเมื่อต้องเจอคู่แข่งที่สูสีในครั้งนี้ แอมต้องพบกับภาวดีชัยพินหรือคุณฟ้าอายุ 18 ปีจากจังหวัดระยอง นักร้องคนสวยนักมวยคนเก่ง เพื่อนำรายได้ไปปรับปรุงค่ายมวย ซึ่งเป็นกิจการของคุณพ่อในครั้งนี้ การแข่งขันของทั้งคู่ต่างคนต่างก็มีเสน่ห์ต่างคนต่างก็ร้องเพลงออกมาได้อย่างไร้ที่ติ ซึ่งการแพ้ในครั้งนี้นั้นมาจากการเลือกเพลงที่แอมเลือกเพลงออกมาได้เหมาะกับตัวเองมากกว่า ส่วนฟ้านั้นอาจจะยังเลือกเพลงที่ไม่สามารถถ่ายทอดความเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ แอมจึงเฉือนชนะไปด้วยคะแนน 2-1 เสียงรักษาแชมป์ไว้ได้อย่างเฉียดฉิว การป้องกันแชมป์ในสมัยที่ 8 แอมต้องพบกับคุณตะวันสองขุนทศหรือคุณหมูอายุ 39 ปีจากจังหวัดนครปฐมช่างตัดชุดจีวรพระ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่สู้เพื่อลูกมาเสมอ มาแข่งขันเพื่อหาทุนพาลูกรักษาโรคโลหิตจาง ในการแข่งขันครั้งนี้ ผู้ท้าชิงนั้นมีเนื้อเสียงที่ดีไพเราะ แต่ด้วยความที่ไม่เคยขึ้นเวที หรือไม่ได้ซ้อมบ่อยๆจึงทำให้ถึงแม้มีเนื้อเสียงที่ดีแต่ยังขาดการใช้เทคนิคที่เหมาะสม แอมจึงใช้พรสวรรค์และเทคนิคที่ครบเครื่องคว้าชัยชนะและป้องกันแชมป์สมัยที่ 8 อย่างไม่ยากเย็น การป้องกันแชมป์ในสมัยที่ 9 แอมต้องพบกับน้องเงินเพิ่มพูนทรัพย์สุนันตะ อายุ 10 ปีจากจังหวัดกรุงเทพมหานคร เด็กยอดกตัญญูที่หาเงินเองตั้งแต่เด็กซื้อกีตาร์และเล่นดนตรีเปิดหมวกตั้งแต่ 7 ขวบ เพื่อหาทุนมาปรับปรุงร้านอาหารให้คุณแม่ การแข่งขันในรอบนี้ถือว่ายังมีความแตกต่างของประสบการณ์อยู่พอสมควร แต่น้องเงินก็ถือว่าเป็นเด็กที่มีแวว และอย่างที่คาด ผลการแข่งขันออกมาว่าน้องแอมนั้นใช้เพลงวันที่บ่มีอ้ายของพี่ต่ายอรไทย เอาชนะน้องเงินไปอย่างไม่ยากเย็น ครองแชมป์เป็นสมัยที่ 9 การป้องกันแชมป์สมัยที่ 10 ของน้องแอมนั้น น้องแอมต้องพบกับคุณอภิรักษ์สัตยาพงศ์หรือคุณเอ อายุ 36 ปีจากจังหวัดราชบุรี อดีตศิลปินที่ผันตัวมาทำฟาร์มเห็ด ซึ่งดีกรีคู่แข่งที่น้องแอมต้องเจอในรอบนี้ไม่ธรรมดา หากคุณผู้ชมได้เห็นหน้าแล้วรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตาก็คงไม่แปลก เพราะคุณเอเคยผ่านการประกวดจากเวทีใหญ่เวทีหนึ่ง และได้เป็นศิลปินมีซิงเกิลมาแล้วแต่ชีวิตการเป็นดาราและศิลปินยังไม่รุ่งพุ่งแรงอย่างที่หวัง จึงกลับบ้านเปิดฟาร์มเห็ด และมาร่วมประกวดในรายการครั้งนี้ เพราะอยากได้ทุนไปทำฟาร์มเห็ดเพิ่ม ขอมาสู้เพื่อครอบครัวอย่างไม่ยอมแพ้ และมีความเชื่อว่าไม่ว่าชีวิตจะเป็นอย่างไรก็ต้องเดินต่อไป การแข่งขันในวันนี้ถือว่าสมศักดิ์ศรี วิธีคิดของเอน่าชื่นชม การที่ไม่ยอมแพ้และไม่ยึดติดอยู่กับอดีต เป็นสิ่งที่ดีที่กรรมการชื่นชม การร้องของเอในวันนี้เรียกได้ว่าร้องได้เป๊ะ ร้องได้เนียน เข้าถึงอารมณ์เพลงได้ดี เทคนิคดีเนื่องจากเป็นศิลปินเก่า การเก็บรายละเอียดของเพลงเรียกได้ว่าทำได้แทบจะเป๊ะ แต่มีจุดพลาดเพียงนิดเดียวคือการออกเสียงเพียงเท่านั้นในส่วนของแชมป์แอมนั้นก็ลุกขึ้นมาสู้ไม่ถอยเช่นกัน ภาพรวมของแอมในวันนี้ทำได้ดี และอีกทั้งแอมยังเลือกเพลงที่ตัวเองถนัดทำให้พลังเสียงและการเล่าเรื่องราวผ่านเสียงเพลงของแอมนั้นทำได้เต็มที่มากๆ การแข่งขันในครั้งนี้เฉือนกันที่ใครร้องออกมาได้เป็นธรรมชาติมากกว่ากัน และผลสรุปออกมาว่าแอมทำได้ดีกว่าเฉือนชนะด้วยคะแนน 2-1 เสียงของแชมป์สมัยที่ 10 อย่างสวยงาม นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของแอมเพียงเท่านั้น เพราะในวันที่ข่าวปณีได้อัดเสียงนั้น แอมเป็นแชมป์ไปแล้วกว่า 17 สมัย และยังไม่มีทีท่าว่าจะจบการเป็นแชมป์ในเร็ววันนี้ ข่าวปณีอยากให้แฟนๆมาร่วมรอลุ้นดูว่าน้องแอมในครั้งนี้จะทำลายสถิติของนนท์ดวลเพลงชิงทุนได้หรือไม่ แล้วข่าวปณีจะมาอัปเดตสมัยที่ 11 ถึง 20 ใน EP ที่ 2 แล้วเจอกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ข่าวปณีกันด้วย แล้วข่าวปณีจะมีข่าวใหม่ๆจากวงการบันเทิงลูกทุ่งไทย มาอัปเดตสู่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยู่เสมอ ในวันนี้สวัสดีครับ